ลงแล้ว โดดแล้ว ขึ้นกัดเมื่อกี้นะครับ ขึ้นกัดปลาเล็กเมื่อกี้ โอ้โห ไอช่อน ชะโดชะโด ชะโดป๊อกนะครับ เมื่อกี้เพิ่งกัดปลาเล็กไป ถึงจะไซส์เล็กแต่ไม่อยากเสี่ยงนะครับกับ คมเบ็ด3ทางนะครับ เพราะฉะนั้น gripper ดีกว่าครับปลอดภัย ตัวนี้เข้ามาตบนะ เป็นชะโด ไซส์เล็กครับ ตัวนี้ แต่ว่าปลาอ้วนดีนะครับ ปลาอ้วนมากเลย นี่นะครับ เมื่อกี้เจอนะครับมันออกมันอยู่ในพุ่มตรงนั้นนะครับ มันออกมากัดปลา เล็กนะครับ มันก็เอามากัดลูกปลา ผมก็เลยตีย้ำเข้าไปตอนแรกนึกว่ากระสูบ เป็นชะโดนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก ไซส์นี้ ถ้าเอาไปทำกินไซส์นี้อร่อยนะครับทำง่าย แต่ผมไม่เอานะครับ เดี๋ยวปล่อยกลับไปคืน ไป โอเคครับ โอ้ย กระสูบใหญ่ ทำไมต้องมาขึ้นช่วง จังหวะตีเสร็จแล้วแบบนี้วะ โอ้กระสูบใหญ่นะครับเมื่อกี้ นี่นะครับกระสูบนะครับ เป็นกิโลนะครับตัวนี้ น่าจะประมาณโล3ได้ครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่เลย ตอนแรกมันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับมันอยู่ในป่าตรงนั้น พยายามตีเข้าไปเรื่อยๆนะครับกัดเลย ไปเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ นี่